มาวันนี้เราไปเจอคำคมแล้วครับผมมา,มาฟังกันอันนี้ได้มาจากเขตสมองไหลนะครับผมก็เป็นคนชอบติดตามพวกเกี่ยวกับการเงินการค้าการลงทุนอะไรพวกนี้เนาะเลยก็เลยแบบในช่องของเขาก็จะมีโพส,สต์ค่โพสต์ตัวอักษรให้เราได้อ่านครับมาเดี๋ยวผมไปอ่านให้ฟังเนาะถ้าอยากได้สิ่งใดอย่าเอาแต่แบมือขอแต่จงรู้จัก ให้ผู้อื่นก่อนเสมออย่าขอเงินแต่จงขอทำงานอย่าขอซื้อแต่จงขอให้ประโยชน์เพราะผู้คนพร้อมจะให้กับผู้ให้เสมอแต่จะไม่มีวันให้กับผู้ที่เอาแต่รับเป็นอย่างเดียวดังนั้นถ้าอยากได้จงให้ก่อนถ้าอยากมีอย่าแบมีขอแต่จงทำงานและ ทำงานคำนี้มันคมิงนะแบบงวลาเราไปอ่านเจอกระทู้หรือว่าคำต่างต่างเหล่านี้เรารู้สึกดีนะเร,เ,รเราได้เสพเสพคํคที่ที่ให้พลังนะมันแล้วแต่แต่คนนะผมว่าบางครั้งอ่ะคนเราเสพอะไรที่ให้พลังร่างกายหรือพลังใจตัว,ตวเองเราต้องเสพจแบบนั้นนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบเวิร์ดดิ้งที่ให้แรงบันดาลใจหรือกําลังใจในการก้าวเดินหรือลงมือทําอะไรนะ แค่นี้ครับผมวันนี้มาข่าวใหญ่ขอบคุณครับ